ถ้าจะพูดถึงองค์พระพิฆเนศที่ศักดิ์สิทธิ์และมีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศไทย ก็ต้องเป็นองค์นี้เลยค่ะ พระพิฆเนศองค์นี้นะคะ ประดิษฐานอยู่ที่วัดป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พระพิฆเนศองค์นี้นะคะ จะมีชื่อว่าอุตรศรีคณปติ มีความหมายว่าผู้ประทานความสำเร็จในทางที่ถูก โดยองค์พระพิฆเนศนะคะ จะสร้างจากโลหะสำริดรมควันมีสีพระกร ทรงวัชระ บ่วง งา และถ้วยขนมค่ะ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่นะคะ ที่มาวัดป่าแดดเนี่ยก็จะนิยมมาทำพิธีขอพรจากองค์พระพิฆเนศกัน ซึ่งทางวัดเองนะคะเขาก็จะมีจุดเอาไว้จำหน่ายของไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศซึ่งภายในตัววิหารนะคะเขาจะไม่ได้ให้นำของไหว้เข้ามา ทางวัดนะคะเขาจะจัดให้ไหว้ที่ด้านนอก ซึ่งก็จะเป็นด้านนอกหน้าวิหารนะคะ ที่ทางวัดเนี่ยจะตั้งเต็นท์เอาไว้ให้ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้ามีของไหว้เนี่ยให้นำไปวางที่โต๊ะด้านหน้าวิหาร และก็สวดขอพรค่ะ เมื่อขอพรเสร็จแล้วนะคะ คุณก็ต้องสั่นกระดิ่งถึง เก้า ครั้ง จากนั้นนะคะให้เข้าไปในวิหารขององค์พระพิฆเนศได้เลย และในวิหารนี้นะคะ นอกจากจะมีองค์พระพิฆเนศแล้วก็ยังมีหนูซึ่งเป็นพาหนะของพระองค์ และก็มีศิวลึงของพระศิวะด้วยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาด้านในวิหารของพระพิฆเนศแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปกระซิบข้างหูหนูมุสิกะ และให้เล่าเรื่องราวที่ขอกับองค์พระพิฆเนศเนี่ยให้หนูมุสิกะฟัง ตามความเชื่อนี่นะคะ หนูมุสิกะเนี่ยเมื่อได้รับสารจากเราแล้วนะคะ ก็จะนำสารเหล่านี้ไปบอกองค์พระพิฆเนศต่อค่ะ และอีกขั้นตอนที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็คือนำน้ำนะคะมาเทลงไปบนศิวลึง เมื่อเทน้ำบนศิวลึงเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานั้นมานำเอาน้ำที่อยู่ในฐานโยนีเนี่ยมาพรมที่หน้าหรือว่าศีรษะก็ได้ค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ ให้เดินลงไปยังบริเวณใต้วิหารขององค์พระพิฆเนศค่ะ เมื่อเดินลงไปแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีประตูให้เดินเข้าไปข้างใน และเมื่อเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเดินวนสามรอบ ในขณะที่ทุกคนกำลังเดินวนอยู่ในห้องใต้ฐานองค์พระพิฆเนศนะคะ ให้ทุกคนอย่าลืมสวดมนต์แล้วก็ขอพรองค์พระพิฆเนศไปด้วยเลยค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จพิธีกรรมการขอพรกับองค์พระพิฆเนศวัดป่าแดดแล้วค่ะ ใครที่นับถือองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะ เมื่อคุณมาเชียงใหม่ต้องไม่พลาดมาวัดป่าแดดแห่งนี้ค่ะ